เป็นหยัง
ต้องถามเหตุการณ์ก็ได้เนาะจังเอายาให้
แม่นและ
แม่น
กิน
โอ้อ้วกขึ้น
ฮะ
คือว่าอ้วก
เป็นสามสี่เทื่อ
อืม
เมื่อคืนนี่เป็นแสบท้องบ่ด้วยว่าเป็นจังได
แสบท้องบอกเจ้าว่าคือว่าแสบอันนี้ฮะ
แต่ว่ามัน
มันนุนขึ้นเลยนะเนาะแม่นบ่มันจุกขึ้นเลยอ๋อกระเพาะแล้วนั่นน่ะ
แม่นแม่นแม่น
เมื่อวานนี่เจ้ากินหยังวานนี่
นี่อยู่ใน ถ้วย
ไข่บ่
แม่น
ไข่กับต้มมีบ่
แม่น
อ๋อได้กินแล้วนั่น
อื ม
นูนบัดนี่
แม่น
ได้เฮ็ดได้อย่างฮะ
แม่น
โอ้แสบบ่หูคอ
ปลาแสบเบิด
โอ้ยแม่นน่ะกระเพาะขึ้นแห้งแล้วนะ
กระเพาะ
แสบแต่บ่มียากินบ่
กระเพาะขึ้นแห้ง
อืม
บ่มี
โอ้ยเนาะโชคดียำก่อนเด้อ
อันเตซิน คือเบื้องต้นอันเตซินนี่
เบื้องต้นก่อนยำยำยำกินเลย เคยกินอยู่บ่ยา
แต่อันเตซินเคยเคยกินอยู่แล้วว่ามันเดือนไว้ใส่กันกับตัวนี้มาแล้วกะ
บ่ยำก่อน อ่ะตัวนี้เจ้ากลืนกินโดดตัวนี้
กะนั่นฝึกกินอีก
ในข้างในเป็นสีชมพูละเด็กแคปซูลแบบนี้ กับสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุสุสุคนกะยินดีต้อนรับส่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ย <coughs> กะมาพบมาพอในมื้อนี้เนาะ ทางสบุญกะได้เดินทาง มาหาทางบ่อสิงให้พี่น้องเอ้ยบ่อสิง สายโสดอยู่ตัวคนเดียวเนาะ กำพร้าพ่อกำพร้าแม่จะนอกจากที่พ่อกับแม่ว่าได้เสียแต่ว่า คำผ้าไว้พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดจังว่าคำผ้าเนาะกับคำผ้าพอเพิ่นอยู่โดดเดียวเดียวรายคนเดียวชายโสดเนาะบ่มีครอบมีครัวไว้พี่น้องเอ้ยชีวิตของเรานี่ก็เป็นตาอีตนเนาะ ผู้บางคนเพิ่นบอกว่าทางบ่อสิงนี่มารับจ้างเผาสวนอ้อยนี่บ่แม่นเราเป็นคนแน่ร่อนเนาะ แต่จริงอันทางชาวบ้านเพิ่นก็เว้าว่าเราบ่มีหม่องอยู่บ่แม่นคนมาเผาอ้อยเนาะบ่มีหม่องอยู่เลยเลยมาอาศัยเจ้าของสวนอ้อยนี่อยู่ให้พี่น้องเอ้ย ตูบเจ้าของสวนอ้อยแต่ดินก็เป็นดินของเฒ่าพ่อที่ว่าทั้งเฮาไปเบิ่งดินมาในเมื่อนั้นเนาะ โดยก็ได้เข้ามา ทางชาวบ้านก็ฮู้จักเบิดในเราเนี่ยว่าเรื่องราวของเราเป็นจังไดเรื่องพ่อเรื่องแม่เนาะ ก็มีแต่ถ้าทั้งผู้หลักผู้ใหญ่อยากสดซอยทั้งเคสของบ่อสิงเข้ามาให้พี่น้องไอ้ตอนนี้ก็คือทาง บ่อแสนเนาะเพิ่นก็ได้รวบรวมเงินไอ้ ไว้ซื้อที่ให้เพิ่นได้จำนวนหนึ่งแล้วเนาะโดยในวันนี้ทั้งสบุญหันตอนนี้ยังบ่มีให้พี่น้องไอ้เงินที่เอื้อยเพิ่นฝากมากะ ทั้งเอื้อยจูดี้เนาะเพิ่นได้ฝากมาไว้ซื้อเครื่องซื้อของเพิ่นกะทั้งเบื้องต้น เมื่อนั้นเพิ่นฝากมาหนึ่งร้อยหลอนเนาะทางสบุญกันซื้อน้ำซื้อเครื่องใช้เครื่องซอย มาให้เพิ่นแต่ละมื้อที่ว่าเฮาได้มาเยี่ยมมายามเนาะ โดย แต่วันนี้ก็ถ้ามีทั้งพระผู้ใหญ่อยากสดซอยเพิ่มเติมอีหยังเข้ามากะ สามารถติดต่อมาได้ทั้งช่องทางช่องสาวบุญบ้านนาเนาะโดยหรือว่า Facebook ของเฮา หรือว่าเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ขึ้นขึ้นเฮาขึ้นหน้าจอได้พ่อพี่น้องเอ้ยแล้วแต่สะดวกทั้งช่องทางไหนหรือว่าทั้งทีมงานของเฮาหรือว่าทีมงานอื่นเนาะ ก็สามารถติดต่อมาได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ชีวิตของเราดึกๆนี่ก็ ได้ต้นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเห็นแล้วก็อีต้น ทั้ง แม่อยู่ทางประเทศไทยเนาะเพิ่นคอมเมนต์ในใต้คลิปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกว่าให้สบุญพาไอ้สิงกินข้าว ให้ซื้อแนวให้มาสู่เรากินแล้วก็ <coughs> กินน้ำเหล้าคนน่ะเนาะแต่เฮากะ ถ้าเราบอกว่าบ่กินแล้วก็บ่กล้าบังคับเราสินะพ่อพี่น้องเอ้ยแบบเดียวกับ ทาง เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็อยากเห็นทางบ่สิงนี่เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ละมื้อให้เปลี่ยนไปคู่มื้อเนาะบ่อยากให้ใส่เสื้อผ้าซ้ำๆอยากให้เราอาบน้ำให้เบิ่งประมาณนี้แหละเนี่ยแต่ว่าเฮาก็บอกเราเราบอกว่าบ่อาบ ถ้าอาบเทื่อเดียวตอนแรกจบเลยกะเฮาก็บ่สามารถที่ว่าสิอุ้มเราหรือว่า ปั้มเราลงมาอาบน้ำมันกับบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย โดยเพราะว่า สิทธิ์ของเพิ่นเนาะเราก็ใหญ่แล้วเพื่อเราบอกว่าเราบ่อยากอาบเฮาก็บังคับเราบ่ได้ซะนะพ่อพี่น้องเอ้ยโดย ปะจังใดก็ทั้งเฮาก็สิได้เข้าไป ถามไทยทั้งบ่สิงก่อนเรื่องที่ดินที่ดอนแหละตอนนี้ทั้ง เพิ่นมาแจ้งมีฮอดขันใดแล้วเนาะ โอ้บ่นี้แดดคักดีๆพ่อพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าใสแจ้งจังปัง โล่งมื้อนี้ จากคนดำเป็นคนขาว ยังจอบยังอ่ะนั่น <laughs> จอบจอบมองมองอยู่ทางแอนไว้พี่น้องเอ้ยอ่านั่งแบบคือจอบหนูจอบยังอยู่ได้ <laughs> อ่าพอสิงแล้วบ่อยู่บ่
อยู่
แล้วคือ คือจ้านคือจอบบ่จ้ะ <laughs> เด้อสบายดีเด้อเนาะ มาคนเดียวบ่
โดยหากมาฮอดเมื่อกี้นี่
อืม สายเดียวเลย
โดยเข้าไปหาทั้ง ไอ้ซิงเพิ่นแหละแต่เพิ่นบ่ตื่นจักเพิ่นยัง
เอา
เฮ็ดหากเต็มอยู่
เอ้า เป็นไข่บ่จัก
จักเลย
สั่งว่าเทะ
ปลุกแล้ว
จะเข้าไปเบิ่งแล้วบ่
ค่อยปลุกแหละค่อยก็ เอิ้นเพิ่นอยู่กินนี่ก็บ่ตื่น
อ้าว กระเพาะเอาไปจักเราเอาเราเป็นกระเพาะเลย
เออ
ปีแล้วข่อยซื้อยาแอนตาซินมาให้เราน่ะ
อืม
เข้าไปเบิ่งเพราะว่าเห็นหากเต็ม
ลองเบิ่งบ่ซะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่
เอ้า
เดี๋ยว
อ้าวเพราะว่า
อืมใส่หมวกก่อน
ปลุกกะใช้หม้ออยู่ก็เลยออกมา
ย่านบ่ ย่านแบบเลือดเป็นแบบแนวบุรีได้
แน่นอนเพราะว่าเฮาเฮ็ดนั่นบ่ดีใช่เพิ่นนั่นเองก็เลย
แม่น เนาะเฮา มาผู้เดียวเนาะ
โดย
อืมไปทานของน้ำกันไป
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพร้อมกันซะ
โดยโดย
ไป
ก็เลยจอบๆมองๆอยู่นี่แหละ
<laughs> โอ้นี่เด้
อื
โอ
ม้
ย
เอาคือว่าหากเต็มอยู่นี่ บ่ว่าสิงเป็นยัง โอ้บ่ให้เข้าไปหา
เนี่ย แม่นเพิ่นยังบ่ทันได้ใส่เสื้อก็เลย
เพราะว่าเมื่อนั้นหันเราบอกว่าถามว่าอยากได้หยัง
ถอยออกมาก่อน
เราบอกว่าจะได้ยาดีกระเพาะแต่ทั้งเฮามันเฮาบ่ได้ไปกวดนะเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิซื้อยาหยังมาให้เพิ่นเบื้องต้นก็คือต้องยาแอนติซินเนาะ
แม่นแล้ว
แอนติซินคือยาทั่วไป
มันก็คือสิมันก็คือสิบ่ได้หนักหนาปานใด
มันก็แพ้กระเพาะมันมันบ่แพ้
โดย ในแบบคือปวดหัวปวดหางนี่ทางบ้านเฮานี่หลักๆคือยาพาราหรือว่ายาซาร่า
เออ
ได้ซื้อตัวนี้มาก่อน
แล้วอย่างเราก็บ่ค่อยกินข้าวนี่แหละ
เพราะว่า
พอกินนี่ชุมเอื้อยชื่อมาให้ก็ยังเลยเราบ่กิน
เออเราคือบ่กินเนาะ
เราบ่กินนะ
นี่ก็น่ะชื่อของกินมาให้เราชื่อลาบ
ผลไม้รากไม้ก็ยังคือเก่า
ถ้าน่าจะชื่ออีหยังมาให้เนาะ
มันยังเราคือผ้ายังบัดนี้ผ้าขาวอันนี้ยัง
ขาข้าวมันจะโดนแล้ว
โอ
โอ้จะหาเช่
เลย
้
นบอกว่าตรงนี้
แม่นบ่
<laughs> แต่ลนแล้วผ่าเลยนะ
เออ
เออก็นึกว่าเราเฮ็ดใหม่นะ
คือนมแล้วก็บ่กินแล้ว เป็นคนบ่ค่อยมากินกับฮู้ว่าเพราะหยังแล้วว่ากระเพาะเราบ่ต้องการอาหารบ่
จักแบบนี้ต้อง ชื่อยาวิตามินกับผู้ใหญ่เนาะจะชื่อยาอย่างเด็กน้อยยังว่ายาวิตามินยังวิตามินซียังให้กิน
วิตามินซี
แม่น
อันนี้หันจักชื่อหยังพออัน ที่เพิ่นก็บอกว่าให้สบุญพาเราไปหาหมอด้วยว่าฉีดยาบำรุงนะแต่ว่ามันเฮ็ดทุที่ทุที่กับบ่ได้ต้องไปกวดก่อน
แม่น
เนาะ
แม่นแล้ว
เราบัดยังย่งอยู่สิพาเราไปหาหมอก็เป็นไปบ่ได้
อันนี้ก็ขึ้นกับความสมัครใจของเราอีกเนาะเฮาสิอันนั้น
แม่น คือแบบเดียวกับ
แม่นแม่น
ไปเทียบก็บ่ได้
ผมมาแหละ ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็เสียงมานี่หลายเนาะอยากให้เราตัดผม
หลายแม่น
แม่น
แต่
แต่เรา
เกือบทุก
เฮา
บัดยัง
คอมเมนต์พุ่นแหละ อืม
แต่เราบัดยังมักอยู่เนาะ
แต่มันก็เดี๋ยวมีหันเขาสิฝืนบ่ได้เฮานี่มีแต่หน้าที่มาเป็นซอยซอยเพิ่นแต่ว่าเฮาบังคับบ่ได้นี่เนาะ
เพิ่นก็มัก
แม่นแม่น
โดย
สมพ่อได้เฮ็ดจอกมอง
อืม
บ่กล้าเข้า
บ่กล้าเข้า
ครับเอิ้นไอ้ชิงไอ้ชิงก็ชั่วโมงอยู่
บ่ปากบ่ตอบโต้เลยบ่
บ่ตอบโต้
เออ
แล้วถ้าเจ้ามาค่อยลูกหนังอ้าว
เออ เออ
ก็เลยจ้อก้มเบิ่งลูกฟ้าลูกว่า
คือว่าเห็นหนูเห็นในบ่วะคือจ้องจ้องมองมองอยู่
เราอันนี้ว่าเราเมาไปจ้ะ
เออ
หรือว่าเราเป็นไข้ไปจ้ะ
เป็นไข้บ่หรือว่าเป็นกระเพาะ
เนาะ
เพราะว่านี่ทางเฮาก็บ่ได้เข้ามา
เดี๋ยวเจาะเบิ่งก่อนเด้อ
ใช้เบิ่งนุ่งแล้วบ่นุ่งเสื้อแล้วบ่
สิ มึงเชื่อว่า
สิได้เข้าไปหาอีกแล้วนี่
มึงว่าเชื่อนั่นยังอยู่เราว่ะอีกชุน้อยเราอ่ะ
โอ้
อืมนุ่งเสื้อนุ่งยางทำความสะอาดก่อนเด้อ เนาะ
อืม
แล้วทางเฮาก็บ่ได้เข้ามาวานนี่ก็ไปไถนา
แต่นะข่อยก็บ่ได้มาเมื่อวานนี่
อ๋อ
ไอ
เพราะว่า
้
ฮอดฤดูยามไร่ยามนาแล้วเนาะ
แม่นนะ
ก็เมื่อวานนี่ก็มี มีงานบุญในบ้านเนาะไป
แม่น
งานบุญแล้วก็ ลงไปเยี่ยมเพื่อนทำพ่อทำแม่แน่ พออยู่ไปอยู่มากกะค่ำได้มาเอาน้องพิงนะกลับเลยเมื่อวานนี่
เลย ก็เลยบ่ได้มาซ้ำ
แม่น ให้เรานุ่งเครื่องนุ่งคองก่อน
แม่น
เนาะเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวเข้ามาเมื่อนี้อยากถามเล่าแหละว่ามีอย่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่ดินที่ดอนของเรา
ก็เห็นได้ในคลิปบ่แซนนั่นแหละ
อืม
เพิ่นเว้าเรื่องดินเรื่องดอนกับเจ้าของที่เพิ่น คือว่าเพิ่นรุดได้เท่าใดห้าหมื่นสามบ่
อืม
จังว่าไปกับบ่ได้เข้าเบิ่งคลิปบอกแสนเพิ่น
สาม
โอ้จากที่เพิ่นตั้งราคาอยู่หกหมื่นบาท
หกหมื่น
หกหมื่นรุดห้าหมื่นสาม
เพิ่นลดให้ห้าหมื่นสาม
เออ
โอ้เจ็ดพันบาทพุ่นเนาะ
หลายเติบเลยเนาะ แม่น
ห้าหมื่นสามก็คือว่าอ่าถ้าว่าเฮาซื้อแล้วเพิ่นเป็นคนเสียเองได้ให้ พวกอันในบ้าน
เออนั่นแหละเพิ่นเพิ่นก็คิดเพื่อเสียน่ะเนาะ
เพิ่นมาแทก สามพันบ่คิดค่าพายมันเพิ่นว่า
สามพันน่ะ เออค่าเสีย
เอาง่ายว่าค่าเส้นนะบอกในบ้าน
ค่าเซ็นในบ้าน
ค่านู่นค่านี่
ค่าวัดแทก
ค่าประเทศ
แม่น
แมนต้องเสียค่าภาษีเพิ่น
ต้องเสียเด้มาแท้
จับ เส้นนี่อย่างเพิ่นอีกเนาะก็ต้องได้เสียค่าเพิ่นบอกธรรมเนียมเพิ่น อ่าก็ธรรมดาเนาะ
ก็ธรรมดาเนาะถ้าว่าสิบห้าคูณยี่สิบก็ถือว่า
สิบห้าคูณเศร้าเพิ่นลดให้ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสาม
อื
เพราะทางบ่แซนเพิ่นก็มีงบอยู่สองหมื่น
ม โอ้มีมาสองหมื่นเด้อบ่
ก็งบอันนี้คือทางแม่เพชรเพิ่นก็บอกทางบ่เอ็นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิช่วยช่วยได้แต่สองหมื่นเพิ่นว่า
อืม
อืม
เพราะว่าเพิ่นช่วยแล้วหลังจักหน่อยเพิ่นก็หลังจากนั้นเพิ่นก็สิทางน้ำสร้างอีกเพิ่นว่า
โอ
แล้วก็สิปลูกกระต๊อบให้มันยังหลายอย่างเพิ่นว่า
้
ก็เลย
สองหมื่นนี่ก็บ่ได้แม่นน้อยๆเด้คือ
โอ
แม่น
เฮานี่เนาะ
้
แหละ
<laughs>
หาเงินสองหมื่นนี่เฮาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่สามเดือนยังบ่ได้สองหมื่น้
แม่น โอ ย
เก็บบ่ได้
บ่ได้หรอก
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
คือสมมุติว่าเดือนหนึ่งเก้าพันเนาะเดือนหนึ่งเก้าพันค่ากินค่าอยู่ข้าวหนึ่งสามเดือนยังบ่ได้สองหมื่น
เก้า เก้าพันที่ได้เฮานั่นหกพันห้าเออหกพันห้าหักค่านั่นค่านี่เดือนสี่พันห้า
สี่พันห้า หักค่าบัตร ต่อเดือน
ต่อเดือน
เนาะ
คือกันนั่นแหละ
โอ้
ก็หรือว่าแม่เพิ่นซอยซ้ำนี่หรือว่าโอเคหรือว่าดีหรือว่าบุญเป็นบุญเนาะ
แม่น
เลย
เนาะ
อ่ะเราล้างหน้าล้างตาอยู่
แม่น
อืม
ก็นั่งรออยู่เนี่ยบ่เอ็นก็ได้
รอ
บ่กล้าเข้าไปคนเดียว
ข้าไปเอิ้นแล้วเพิ่นบ่ลุกก็บ่ฮู้จะสิเอิ้นจั่งใด
รอเถอะ
<laughs> มาโดดเอาแล้วเห็นยังวะเราใส่แหวใส่ยังว่าจะจบไปมองอยู่
แม่น
ก็เลยนั่งอยู่นี่บางทีเพิ่นลุก
อื ม
เดี๋ยวก็จะถามเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นหยัง
เพิ่นเฮ็ดหยังซะ
แมน
อย่าถ้ารอเพิ่นก่อนบ่
บอก กินข้าว
เนาะ
อืม
รอเพิ่นก่อน
แดดอีหลี
รักษาเบิ่งก้อนมาแม่หน่อยเนาะ
เออ
แม่น
เลย
อาศัยชาวบ้านปลูกอยู่ในดินโรงเรียน
อยู่ในหมู่บ้านนี่บ่
หมู่บ้านต้นเลิกเติบ
เข้าเข้าไปลึกเติบบ่
แม่น
เจ้าเจ้าเคยเข้าไปบ่
อยู่ทางแหว่ยังบึงสร้างบ่มีบ่บึงสร้าง
แม่น
บ้านบึง บ้านบ้าน
บ้านท่าวัวสร้าง
ข้าวสร้าง
แม่นแล้วมันก็แหว่เขาไปพู้
อ
คือว่าไกลืเติบในบ้านเพิ่นแนะนำแต่ว่าไปเบิ่งแล้วบ่เห็นเพิ่น
ม
เพิ่นแบบ
เฮือนซานเพิ่นได้จะเห็นอยู่บ่
เห็นเห็นเป็นกระต๊อบธรรมดานี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นบ่มีไร่บ่มีนาเพิ่นว่า
อืม
อาศัยหานี่แหละ หารับจ้างกินเพิ่นก็ได้ แต่ว่าเพิ่นสิมีลูกมีเต้า
เลย
บ่ได้
ครอบครัวละฮะ
บ่ได้เข้าไปนั่นเบิ่งอีกเนาะ
โน่ๆ บางทีก็อันทางเอื้อยมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายหั้นนะ
<laughs> คือการ
<laughs> บางทีมีคนอันช่วยเพิ่นเข้ามาเพราะว่าเพิ่นน่ะอยู่ในดินรวมเดะอยู่ในโรงเรียน
อ๋อ
ถ้าที่อันถามข้อมูลคร่าวๆไว้นะ
เออมีเบอร์โทรใครอยู่ที่ได้นัดหมายเนาะเพราะ
แม่น
แม่
ช่วงนี้ หนึ่งพระเจ้าแบบบ่มีหม่องอยู่นี่บ่แล้วก็บ่มีข้าวมีน้ำนี่
ต้องไปหาได้เนาะ
หาหน่อไม้หาเฮ็ดขายได้ช่วงนี้เพราะว่าหน้าเฮ็ดหน้าฤดูหน่อไม้เนาะ
แม่น ช่วง ช่วงยามเด้อ
แต่เราต้องได้นัด
เพราะว่าไปคือมื้อนั้นแหละก็เสียเวลาซื่อๆเอาบ่มีเบอร์เพิ่นก็ลืมขอเบอร์เพิ่นไว้
ไปแม่ว่าแอนบัดนี้ลองเบิ่งดูหัน
ไปจอบเบิ่งอยู่เจ้าบัดนี้
เจ้าเบิ่งก่อนเบิ่ง
เลยเลยเลยสิท่าเด้อ
จองดูหัน
ต้องหัวค่ำ
อ๋อนุ่งเครื่องมาพี่มึงดูหัน
ใช้นุ่งเครื่องแล้วบ่
นุ่งเสื้อมาหาเนาะจะเอายากินเนี่ยเป็นยังอะนะ หักตั้งแต่หัวค่ำเราอะ
แม่น
อาจจะได้ยินเสียงตบ
นุ่งเสื้อแล้วบ่จะไปหานี่
หกโมงแลง
มาแล้วมาพี่ก็ได้มันห่อน
อ๋อต้องหาก็หกโมงแลงพู้น
เออ มันฮ้อนเนาะอยู่เนาะ
มาพี่ก็ได้บ่สิ่งเลย
บ่สบายบ่คือนั่นแท้
มาพี่เอาจะเอายาเนี่ยเอายาที่ไข่อันดีปวดหัวมาให้นี่
ใส่เบิ่ง
มึงดูหัน ตั้งแต่หกโมงแรงแล้วอะ
แม่น โอ้
กำลังพับ
ยังพับผ้าอยู่
พับใส่ถุงยางไว้คือเก่าผ่ากะ
โอ้พับใส่ถุงยางไว้คักแท้
อืม ก็เฮือกก็หนีห่อนนี่เนาะ
แม่น
แม่นแหละ
โอ้ไข่กับหมดขึ้นหมดเลย เป็นยังจังหากนะ เป็นไข่บ่เจ็บหัวบ่ ลองมาเอามาตรงนี้จะเปิดนี่ขึ้นกันแล้ว
เพิ่น ยังยังยังบ่ทันได้นั่นน่ะ
เพราะว่ามันห่อนนะ อ๋อแล้วลงเสือ เนี่ยส่วนนี้พูดขึ้นเทิงก็ได้
เรา เอากินแล้วกันเอาไปนุ่งเสื้อนุ่งหยังกัน
มักขนาดผ้าขาวม้าเพิ่นเนาะ บ่เคยปะ
อืม เจ็บท้องบ่
โอ้มัน เป็นน้ำ
เป็นน้ำลำไส้บ่แสบบ่แสบกระเพาะบ่
แต่ว่าเฮากินแล้วบัดนี้ กินหยังบ่ได้หลายนะ
โอ้กระเพาะกดไหลย้อน
เออ
แม่นก็เพราะนั่น
แต่ว่ามันแน่นหนาอึกนะ
อืมอ่ะอาจารย์นุ่งเสื้อด้วยค่ะนี่ใส่เสื้อนี่ใส่เสื้อนี่
ใส่เสื้อก่อนก็ได้แล้วก็ออกมาคุย
เออใส่เสื้อได้นะมี
เสื้อแล้วนั่งอยู่โฮมพี่ปะ
มียาอยู่นั่นน่ะ
เอาจะเอายาอันเดซินให้กินก่อนปะ เดินมาพี่เด้อมาโฮมพี่เด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็น
กดไหลย้อน
แม่นคือจำเพาะจังว่าเราบ่ค่อยกินข้าวเนาะ แบบกินเข้าไปแล้วก็กินบ่ค่อยได้รสเราว่ะ
อืมอ่านี่อ่ะเอายานี่มาให้นี่ยาเดซินนี่กินแก้เพราะมัน แสบกระเพาะเนาะ เพราะว่า มันสิบ่แพ้ ตัวนี้ค่ะ
บางอันก็ยังคือยาใบเย็นติดธงตลอดนะ
ต้องว่าข่อยน่ะมีทั้งยาดำมีทั้ง
เออ
<laughs> แต่ว่ามันนี่
ติดไว้รถนั่นแหละ
บ่มียานั่นเนาะยา
มันฮ้อนอันนี้
เออ
ดำเนาะ
ฮ้อนวูดวูด
พอเฮากินข้าวบ่ตรงเวลา
แม่นและ
แต่มันเฮ็ดให้ลำไส้เฮานี่แสบ แล้วก็แสบบ่โหแสบบ่
ยาดียาดีกระเพาะตัวนั้นยังอยู่ว่ามันโดดเอา เอามาให้เรากินลองมือ
เออเออไปเบิ่งดูหาบ่ทมีเพราะว่านั่นหันบ่เตียงเอาให้เพิ่นฝากมาแต่ไทยได้เด้อค่ะ
เนาะ ตัวนั้นดีแม่นดีมาแต่ไทยได้ตัวน่ะ ไปเบิ่งกัน
อืม อ่ะเนาะเราว่าแสบ
เดี๋ยวรอถ่าเพิ่นออกมาก่อนเนาะ
รอถ่าออกมาก่อน อ่ะเนาะทางบ่ตรงนี้ไปเอายาดีกระเพาะที่บ่เตียงเอาให้เพิ่นฝากมาให้
เรือ พอดีบ่เอ็นก็ว่าจะลองเนาะ
โดย
ให้ลอง
อยากลองเหมือน
ให้เรา
สองเม็ด
กันนะพี่น้อง
เอ่อพูละซอง
แต่ว่ามันบ่ขึ้นก็กินเทื่อละเม็ดเอา
แม่น
ถ่ายถ่าย
บ่กินเท่าละเม็ด
ถ่ายอันผู้ไปก่อนบางทีเอาไป
แม่น
แม่นแม่นแต่ว่าอยู่ไทยพุ่นไหนนี่น่ะ
ยื่นในห้านเพิ่น เออคือบ้านครับบ่มีเนาะ
อยู่ไทยบ่บ่แม่นอันเอื้อยเพิ่นฝากมาให้บ่
อยู่ต่างประเทศบ่
จังว่าแต่บ่เตียงเพิ่นว่า
บ่เตียงเอาให้เนาะแต่ว่าดีแบบว่าเฮารู้สึกว่านั่นนี่
แม่นบ่เตียงเอาให้ ถ้าว่าเรื่องคือเรื่องยานี่ถ้าเห็นรถเล่านั่นจะถามรถพิชมุนว่า
หลายน้ำลาวน่ะ
<laughs> ติด ติดรถตลอด
เพิ่นก็มักเป็นกระเพาะกันเนาะบ่เตียงเนาะ
แม่น
แม่นกินยาดำยายังติด
พอเราเป็นโรคกระเพาะ
ตลอดเราน่ะแฮงคักน่ะนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นเห็นน่ะเพิ่นสิฮู้อยู่ดอกเนาะว่ายากิ
ก็อ่านไว้ยังอันนี้ก็ได้
เป็นมีแต่ภาษาอังกฤษไว้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งแปลก่อน
แปลละ
แปลก่อน
นี่เนาะ
หมอแอนใช่ภาษาแปลละ
นี่ที่
<laughs> แปลก่อน
เป็นยาทางในนี่เป็นแคปซูลพ่อพี่น้องเอ้ย
เป็นแคปซูล
แปลก่อนพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยถ้าว่ามีนี่ก็ฝากมาให้นี่เด้อเนาะฝากมาให้ทางเบาสิงเพิ่นแน่ เราว่าเป็นโรคกระเพาะเราว่า
ต้องใส่เครื่องช่วยก่อน
ป่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่บ่
เครื่องได้ยังเลย
ได้แล้วบ่ ออกมาพี่นั่นเป็นหยังมันจังมันแจ้งมันหุ่งแน่มาพี่มานั่งไอ้นะยามากินยาพี่เอาน้ำมาพร้อมเด้อ
มานั่งอยู่ห้องพี่ป้าสิ กินยาพี่ป้า ห่อนซ้ำ
นี่ยันว่านั่นน่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะจะเอายากินอ่ะ
เอาน้ำมาน้ำมาสิง
เอ่อตัวนี้จะเอาดีกับพ่อเนี่ยแล้วว่าเสพลำไส้
แน่น
เลยเพิ่นก็ซื้อยาดีกระเพาะมาพอดีเนาะบ่แม่นก็เลยคอน้ำเพิ่นท่าน
จักว่าไอ้ ไอ้นั่นขึ้นแห้งจะไปจักบ่
เจ้าโรคกระเพาะใหญ่อะไรนี่ก็ได้
ฮะ
แม่นจ้ะ
เคยไปกวดนี่ก็กินแล้วมันกระเพาะแต่ทุเลา
เออถือจองน้ำมาพี่มากินยาอยู่พี่
เออมานั่งอยู่พี่ก็ได้พี่
มันมันนั่นนั่นนะ นั่งอยู่มันห้อน
ห่อนนะบ่บ่ได้เอาศาสตร์มาเนาะ
นะพี่ อืม
โอ้ลี
ซื้อศาสตร์มาจากผืนหนึ่งเพราะได้นั่งดิดนั่งหยัง
กันอยู่ภาคนาไข่แน่มันมีต้นไม้
เออ
อืม
ทางนี้มันบ่มีบอน
ไปเรา
บอนนั่งเลย
เรายังถอกน้ำอยู่
โอ้
ไปมาก็ตกใจนะหอยเป็นนี่คือห่างเอ้ยไปสมอย
ยำยำเอนตาซินก่อนแล้วก็กินในนั้นลงไป
อ่ะอ่ะอ่ะมาพี่ก่อนเอามาไว้ห่มเลยเนาะ
นั่งห่มพี่เป็นยังพี่
ผมนี่ก็ได้ไง
ห่มพี่ป่ะ
เออมันมันนั่นนะ
อืม
นี่ห่มนะ
เดี๋ยวให้เอ้ยเพิ่นถามก่อนเป็นหยัง
ต้องถามเหตุการณ์ก็ได้เนาะจะเอายาให้
แม่นและ
แม่น
กิน
โอ้อ้วกขึ้น
ฮะ มึงเด้อขอโทษเด้อ
เป็นนี่ได้อาการคือว่าฮะคือว่าอ้วก
เป็นอะไร
เป็นสามสี่เทื่อ
อืม
เมื่อคืนนี่เป็นแสบท้องบ่เด้อว่าเป็นจังได
แสบท้องบอกเจ้าว่าคือว่าแสบอันนี้ฮะ
แต่ว่ามัน
มันนุนขึ้นเลยนะเนาะแม่นบ่มันจุกขึ้นเลยอ๋อกระเพาะแล้วนั่นน่ะ
แม่นแม่นแม่น
เมื่อวานนี่เจ้ากินยังวานนี่
นี่อยู่ใน ถ้วย
ไข่บ่
แม่น
ไข่กับต้มมีบ่
แม่น
อ๋อได้กินแล้วนั่น
อื ม
นูนบัดนี่
แม่น
ได้เฮ็ดได้อย่างห้า
แม่น
โอ้แสบบ่หูคอ
ปลาแสบเบิด
โอ้ยแม่นน่ะกระเพาะขึ้นแห้งแล้วนะ
กระเพาะ
แสบแต่บ่มียากินบ่
กระเพาะขึ้นแฮง
อืม
บ่มี
โอ้ยเนาะโชคดีเฮ้ยพี่น้องเอ้ย นี่เอาอันเจ้ายำก่อนเด้อ
แอนตาซิน คือเบื้องต้นแอนตาซินนี่
เบื้องต้นก่อนยำยำยำกินเลย เคยกินอยู่บ่ยานี่
แต่แอนตาซินเคยเคยกินนี่หรือเปล่า
โอ้ยำก่อนดีมันดีก็เพาะอะไรแซ่บ แล้วจะเอายาตัวแคปซูลนี่ให้กิน ยำได้คืนเอาน้ำรองลง
กระเพาะนุน
กระเพาะกดไหลยอด
แม่น
เรากินข้าวไข่เจียวกินยังพ่อพ่อว่ากินยังไม่ค่อยได้
เนี่ยกินยังบ่ได้
ชื่อยังมาให้ก็ยังคือเก่าเนาะ
แม่น เย็นบ่
เออกินน้ำลงลงไปอีก
น้ำรองลงไปเดี๋ยวจะเอาตัวนี้
เอ่อแคปซูล ลงไปอีกเม็ดนึง
ตัวนี้หันดีก็เพาะเด้อตัวนี้ยังเหลือมิดนึง
แม่นเอาไว้ได้ตัวมันเดือนเอาไว้ใส่กันกับตัวนี้มาแล้วกะ
อ่ะตัวนี้เจ้าคืนกิโลตัวนี้
กะนั่นฝึกกินอีก
ในข้างในเป็นสีชมพูละเด็กกับซูนแบบนี้
กะ
คือรถบ่ย่ำได้ตัวนี้
ตอนตอนแรงเพิ่นนะเนาะ
บ่ยามเลยกลืนเลยกลืนได้
กลืนเลยตัวนี้นะ
เอาเอาน้ำคือลงดำลังเลย ย่ำบ่ได้ได้อตัวนี้
นี่
ยำก็ได้คือกันนะ
ยำยำก็ได้แต่ว่า
มันจะเป็นจะเห็นผลไวแต่
แม่น <laughs> ว่า
อ้าวลืมถามเรากินข้าวแล้วบ่มันในตอนเช้านี่
เฮาบัด
ยังไม่ได้กินข้าวเลยไปจักเนาะ
ยังกินบ่ได้บ่จักเห็น
กิน
ยันกินบ่
ต้มมี
แล้วบ่ข้าวตอนมื้อนี้
ได้นะหาน
อ่า
อันยาแล้วกินก่อน
ให้เราสดน้ำต้มนี่กินไปก่อนจ้ะ
เอา อืม
เนาะ หู้อยู่บ่ยานี่ หู้อยู่พ่อหู้อยู่บ่
บอกบอกแล้วกันบอกแล้วนะ
นี่เด้อตัวนี้หั่นซองแพงนี่เป็นยาดีกระเพาะ
แอนตาซิน
แสบหูคอแสบท้องย่ำกินเลยตัวนี้เนาะ โดยแต่ซองแพงนี่เป็นยาซาร่าหรือว่ารู้สึกว่าเจ็บหัวหรือเป็นไข้ กินเทื่อละเม็ดหรือสองเม็ดแล้วแต่อาการของเราเป็นหนักหรือเป็นเบา
แม่น
โดยโดย
อันนี้ก็คือจะเป็นยาพาราทั่วไปเนาะ
แม่นเฮาก็ซื้อยาพารายานี่มาไว้ก่อนแม่น
ยา ยาตัวเบื้องต้นตัวที่ว่าไผ่กระหู้เบิดบ้านเบิดเมืองหั่นนะเนาะ
ใครปวดหัวก็กินตัวนี้ไว้ก่อนนะ
แม่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้คือชื่อเอาตัวนี้อันนี้หั่นทั้งเฮาเอามาในรถของเฮาอันนี้ยังเหลืออีกเม็ดนึงถ้าว่ารู้สึกว่าแสบวีขึ้นมาได้ตอนเที่ยงยังกินอีกเม็ดนึงเลยยังเหลือเม็ดนึงเพราะว่าให้ลายบ่ได้เพราะเบิดแล้ว
เนาะ แม่น เบิดแล้วบ่แอนบ่บ่แอนก็ขอได้ว่าเรือชีวิตตอนแรกนะก็เลยให้บ่แอนไปสองเม็ดเพิ่นก็เพิ่น
บ่แอนก็เอาอีกสองเม็ด กินเบิ่งพังอีกสักหน่อยเดี๋ยวจังกินข้าวเนาะ
เห็นเพิ่นว่าของ มาแต่ไกลนะพี่น้องเลยขอเบิ่งก่อน
แม่น
โดยอ่ะ ไอ้กาก็นี่แหละลาบซีน
เออนี่นี่นี่คำว่านั่นก็
ลาบซีนพ่อกินลาบซีนนี่ต้องคั่วก่อน
ดิบบ่
กินตัวนี่ก่อนกินลาบมันมีลาบหมู ลาบซุปกับน้ำต้มนี่น้ำสดนี่เอ๊ะลาบลาบซุปนี่
กิน กาว่านั่นเพิ่นจะกินยาอีกตอนเที่ยงนะ
แม่กินข้าวเลยตอนเที่ยงยังกินยาอีกรอบนึง เนาะอ่ะ โอ้ย
อ่ะพี่น้องเอ้ยจะรู้จักอาการของเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นโรคกระเพาะ
อืม
เออถือ
เป็นโรคกระเพาะ
โรคกระเพาะมาที่แรก
ก็เพราะมันนูน
หนึ่งอยู่ว่าเข่ามานี่
ก็ยังว่าหนึ่ง
เอ
อ้าวบ่ได้
อยังไม่ทันหนึ่งมีอยู่ว่าเข่ากินนะ
เขาเย็ดนะนะ
ข้าวเย็น
อืม
อ่าเม็ดอุ่นก่อนปะจูไฟอุ่นเนาะ
อุ่น นะ
อ๋อปะ ไปเบิ่งปะ เดี๋ยวจูไฟหนังก่อนสักหน่อยพี่น้องเอ้ยให้เราเอาของกินไปไว้ก่อน
เอ้ย โอ้
เดี๋ยวให้เราหลังขึ้นหนังไฟอุ่นข้าวเย็นมาแล้วให้เราพักผ่อนสักหน่อยก่อน
เนาะ แม่น พุ่นแหละ
อ๋อหมดเอาทีมรอดนั่นน่ะหมดขึ้นเลยจะจังเข็ดไหม
ก็เพราะนุนกินข้าวบ่ได้เลยเนาะ
แม่น อืมก็ทิมพวกทิมไอ้มองไกลๆหมุดเนาะหมุดมันไม่อยากกินเฮาเนาะ
แม่น
อ๋อไอ้พี่น้องเอ้ย น้ำใช่ อืมใส่กระซ้ำพุ่นได้ตอนแรกจังล่าง
โอ้น้ำไปตักเอาอยู่พุ่นบ่
ตักน้ำนอง
อืม
อืมเนาะบาทนี่ อ้าวสั้นไว้พี่น้องเอ้ย ที่นี่ทางสบุนกะได้ซื้อยากับซื้อของกินมาให้เพิ่นเนาะ
เนาะ
เป็นเงินของทางเอ้ยจูดี้เด้อ เพิ่นได้ให้เฮาได้ยินว่าเจ้าว่าบ่มีหืดมียารถ เอ้ยเพิ่นก็บอกไว้ตั้งแต่เพิ่นฝากเงินมาเพิ่นแหละเพิ่นบอกว่า สิถามเบิ่งว่าทางบ่อสิงตัวอะไรที่บ่อสิงบ่มีแต่มอบให้ ทางสบุญจัดการเลย บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งพ่อพี่น้องมาเบิ่งว่า
เนาะ
เรานี่อีหยังที่บ่มีเนาะเฮาก็สิซื้อมาให้คือเกี่ยวกับตัวที่เบื้องต้นคือหืดคือยา นี่แหละ
แม่น
เนาะ ขอบใจทั้งเอ้ยจูดี้แน่ อนุมือขึ้นก็ได้ขอมุกขอบใจเด้อ
เด้อ
ทางเอ้ยจูดี้
แล้วก็จูดี้
ที่ซื้อหืดซื้อยาให้ในครั้งนี้
คือยา
ซื้อยาให้น้องก็ได้ อ่าเนาะเราอวยพรแต่ก็ค่อยฝึกไปเรื่อยๆให้พี่น้องเพราะว่าคนอยู่ดงอยู่ป่า
แม่น
สิให้เว่าคล่องกะบ่ได้เนาะต้องหัดไปเรื่อยๆแบบเดียวกับ
แม่น
สอนคนลำให้ลำหน้าแหละสิเอาปุ๊บปั๊บมือเดียวให้มันเป็นกับบ่ได้เนาะ โดยจังใดสาบุญกะขอขอบคุณขอบคุณทั้งเอื้อยจูดี้ละลายเด้อเอื้อยเด้อที่ได้ฝากเงินอยู่ ไว้กับน้องนี่แหละพอน้องกับพอได้มาหาเราตัวใดที่เราจำเป็นทางน้องก็สิได้เบิ่งซื้อมาให้เราเนาะก็ขอขอบมุกขอบใจละลายขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อเอื้อยเด้อสาธุเนาะโดยไปสันพักผ่อนเด้อจะหน่อยจึงขับมาเบิ่งใหม่อาการเป็นจังได <laughs> อ่ะสบายดีพ่อป้าดุ้งแม่สบายดี
เลยสบายด
เนาะโดย
ี